สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะไปอัปเดตไปตลาดกัน วันนี้เราจะไปตลาดรัตนากรนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นตลาดกลางนะคะ ตลาดค้าส่งนะคะ ในเขตพื้นที่ของบริเวณ อ่า ถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ในเขตบริเวณ อ่า จอมเทียนเหล่านี้แหละนะคะ ไม่ไกลนะคะ ซึ่งลิฟต์ อ่า ของตลาดรัตนากรนี่ก็ อ่า มีให้ดูบ่อยนะคะ เป็นตลาดค้าส่งค่ะเพื่อนๆ ตรงถนนเทพประสิทธิ์ค่ะ เดี๋ยวไปดู ไปดูด้วยกันค่ะ
ของขายคือเยอะมากนะคะ เยอะๆของขาย เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆเนาะ วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อเผือกนะคะ ซื้อเผือกแล้วก็ซื้อหน่อไม้ เป็นแบบบ้านๆเราเอาไปแกง เผือกกับหน่อไม้ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันค่ะ ว่ามีแค่ไหน คือมันเยอะมากค่ะแต่ละร้าน ไม่รู้จะไปซื้อยังไง ซื้อเริ่มต้นตรงไหน เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีตลาดเข้าไปในข้างในนะ กว้างกว้างกว้าง แล้วก็น่าเดิน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเนาะ เป็นตลาดใหญ่ มีทุกอย่างนะคะ น่าเดิน น่าเดินมากๆเลย มันเป็นตลาดใหญ่อะค่ะ
ก็จะมีอาหาร เป็นอาหารป่าก็มีนะเพื่อนๆ อย่างปลาดุกพวกเนี้ย อย่างเงี้ย เขาสไลด์มาแล้วนะ ถุงละ ห้าสิบ เองนะคะ แล้วก็จะมีกบนะคะ คืออาหารถูกค่ะ มันเป็นตลาดกลางเพื่อนๆ มาอยู่แถว อ่า ถนนเทพประสิทธิ์นะคะ ตรง อ่า เขาเรียกว่าตลาดรัตนากรนะคะ ก็จะเปิดให้บริการตั้งแต่ตอนเช้าเลย ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนะคะ ก็เขาเริ่มจัดร้านกันแล้วนะคะ แล้วก็ตีสามก็เริ่มขายกันแล้วค่ะ ตีสองตีสามนะคะ พ่อค้าแม่ค้ามานะคะ ก็ขายจนถึงช่วงเช้าเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีผลไม้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้อากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเพื่อนๆ ในช่วงนี้ฝนตกบ่อยทุกวัน ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพนะคะ นะคะ ฝนตกทุกวันเลยในช่วงนี้นะคะ ทั่วไทยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะพัทยานะคะ ถ้าเกิด อ่า ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ อ่า เปิดข่าวพยากรณ์อากาศฟังนะคะ ก็ถือว่าเราเตรียมตัวนะคะ ในการเดินทางนะคะ อย่างวันนี้ก็ออกจากตลาดมาก็อย่างที่เห็นค่ะ นะคะ มืดฟ้ามัวดินมาเลยนะคะ ก็ฝนตกทุกวันค่ะเพื่อนๆนะคะ เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆมาให้ดูค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นเลยค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะดูพยากรณ์อากาศฝนก็น่าจะตกทั้งวันนะคะเพื่อนๆช่วงนี้นะสำหรับเพื่อนๆที่ทำงานนะคะอยู่ก็อ่าคงจะไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะแล้วก็อากาศแบบนี้นะคะก็เหมาะสำหรับการอ่าพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็คนที่ไปทำงานก็นะคะขอให้เป็นวันที่ดีขอให้ให้เจอแต่เรื่องที่ดีนะคะสำหรับอ่าวันใหม่ๆนะคะก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วกันนะคะเพื่อนๆนะคะบรรยากาศในช่วงเช้าๆค่ะนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะสำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างนะคะภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะคะเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันทางภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยนะคะมีกำลังปานกลางลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยนะคะก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะกับมีลมกรรโชกแรงบางแห่งนะคะในทางภาคเหนือทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะคะทางภาคตะวันออกและก็ทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะก็ขอให้ประชาชนนะคะที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนตกหนักสะสมนะคะซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบฉับพลันนะคะน้ำป่าไหลหลากนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขานะคะแล้วก็ใกล้ทางน้ำนะคะแล้วก็ทะเลช่วงนี้นะคะน้ำก็จะขึ้นนะคะยังไงก็ทั่วทุกภาคเลยนะคะก็ติดตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็นำบรรยากาศมาฝากค่ะทางภาคเหนือนะคะวันนี้ก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองนะคะร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะกับมีฝนฝนตกหนักและหนักมากเป็นบางแห่งนะคะแล้วก็มีลมกรรโชกแรงเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะเชียงใหม่เชียงรายตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและก็เพชรบูรณ์ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะวันนี้ก็มีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะกับมีฝนฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะแล้วก็มีลมกรรโชกแรงเป็นบางแห่งนะคะบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะคะนครราชสีมาบุรีรัมย์ค่ะสุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีนะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนภาคกลางนะคะก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนฝนตกหนักและหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ มีลมกรรโชกแรงนะคะ เป็นบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และก็สมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะคะ ลมแปรปรวนนะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ภาคตะวันออกของเรานะคะ ก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แล้วก็มีลมกรรโชกแรงเป็นบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัด อ่า นครนายกนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรีนะคะ ระยอง จันทบุรี และก็ตราดนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลก็มีคลื่นสูงนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวเรือชาวประมงนะคะ ในเขตภาคตะวันออกก็ควรระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ วันนี้ก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และก็นราธิวาสนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อ่า ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเลยค่ะ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองนะคะ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และก็สตูลนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ คลื่นทะเลมีความสูงนะคะ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ สำหรับกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้ก็จะมีฝนฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งนะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นั่นก็เป็นการรายงานสภาพอากาศนะคะของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับเช้าวันใหม่นะคะ กับบรรยากาศดีๆนะคะ by Chopaka ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีข่าวคืบหน้านะคะ เกี่ยวกับพัทยานะคะ แล้วก็บรรยากาศในเขตพื้นที่ของพัทยา แล้วก็ทั่วไทยนะคะ ยังไงหญิงก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับทราบไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ